สวัสดีค่ะ ก็เรามารีวิวสลามสูตรใสนะคะ ใสมากสีฟ้านะคะนี่นะ ไปดูกันเลยค่ะ ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ นี่ใสมาก แต่ว่าตอนนี้เราใส่กากเพชรนะคะ มันก็เลยดูไม่ค่อยใสนะ ถ้าเสียงจิ้มก็มีนะ เดี๋ยวเอาออกมาก่อน นี่นะคะ ใสสุดๆนะถ้าสีจะออกสีฟ้านะคะ ไม่ค่อยสีน้ำเงิน คือจิ้มไปนานๆมันก็จะมีฟองอากาศนะคะ นี่ใสมาก ใสแบบไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่ข้างใน คือแบบ อื้อหือยังใสอะค่ะ สีในกล้องไม่ค่อยเหมือนนะคะ คือตอนนี้มันมีฟองอากาศแล้วนะ คือเมื่อกี้นี้เราไปเล่นมามันเลยมีฟองอากาศนะคะ คือชอบมาก นะคะ เสียงจิ้มก็ฟินสุดๆเลยนะคะ นะคะ ก็จะใสนะคะ ตอนนี้เริ่มมีฟองแล้ว นะคะ นะคะ ก็อย่างนี้นะ ก็ตอนแรกว่าจะสอนทำนะคะ แต่ตอนนี้อุปกรณ์มันหมด ก็ไม่ได้ซื้อกาวใสมานะคะ ก็เลย ไม่ได้สอนทำนะคะ ส่วนนี้นะคะ มีบอแลกนะคะ นี่นะคะ ตอนแรกมันใสนะ ตอนแรกๆที่ให้ดูตอนนั้นอะ แต่มันก็ใสนะคะ แต่ต้องรอแป๊บนึงเนาะ นี่นะคะ จะแข็งๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า ตอนแรกเราใส่กระปุกไว้อย่างเงี้ย ใส่ไว้ก็ปิดฝาไว้แหละนะ แต่คือกระปุกมันแตกด้านล่างนะคะ อ่า ก็เลยแข็งนิดนึง แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ มันก็ได้หนุกดีนะคะ ชอบมากนะคะ นี่นะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันค่ะ อย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้คอมเมนต์เยอะๆนะ เดี๋ยวจะถ้าถูกใจ ถ้าคอมเมนต์เยอะนะคะ ก็อาจจะสอนทำก็ได้นะคะ บ๊ายบาย ค่ะ ก็จะชื่อสูตรว่าใส่น้ำทะเลนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย